สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสองรถสวยพานทองชลบุรีครับ วันนี้พาลูกค้าทุกท่านนะครับผม มาชมรถขุดนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมีเพื่อนบอกเพื่อนได้นะครับ มีพี่บอกพี่ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถขุดที่ร้านกันนะครับผม คันนี้นะครับ PC 60-7 นะครับ หรือว่ารุ่น 7 นั่นเอง ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมก็ คันนี้สวยๆเลยใช้งานได้เลยนะครับผมบุ้งกีใหม่นะครับคุณลูกค้า บุ้งกีใหม่ๆไปเลยนะครับ สลักรู 50 มิลนะครับผม บุ้งกีใบนี้มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังให้คุณลูกค้าเรียบร้อย หน้ากว้างนะครับผม หน้ากว้างสวยเลย ซื้อไปบุ้งกีใช้งานยาวๆเลยครับผม boom arm ตักขึ้น6ล้อได้นะครับ งานคีบไม้ก็สามารถปรับเปลี่ยนบุ้งกีเป็นตัวคีบไม้ได้ หรือปรับเปลี่ยนบุ้งกีเป็นตัว ขุดวางท่อประปา ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับผม สลักแน่นนะครับผม boom arm ยาวสวยไม่มีฉีกขาด มีระบบไฟส่องสว่างมาให้นะครับผมด้านติดกับตัว arm แล้วก็ด้านข้าง ของตัวรถนั่นเอง ช่วงล่างนะครับ มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ สภาพสวยๆประมาณ 80% เฟรมสวยหนานะครับผม sprocket หนาๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมเข้ามา ดูเข้ามาชมได้เลยนะครับ body สวยนะครับ ไม่มีแตกหักสวยทั้งคันเลยคันนี้ติดแอร์ให้เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับผม ติดแอร์ให้เรียบร้อยไมล์อยู่ 5,000 ชั่วโมงครับ ภายในสวยงามครับ ภายในเป็นสีขาวแบบนี้เลยครับ control ต่างๆ ขับนิ่มขับง่ายครับ ใช้ระบบน้ำมันเป็นตัวสั่ง control หน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับผม คันเร่งเป็นแบบมือหมุน เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะสวย สภาพดีคันนี้ ท่านใดสนใจรถนำเข้านะครับผม ราคาไม่แพงสภาพสวยคันนี้นะครับผมซื้อได้เลยนะครับ โคมัสุ PC 60-7 รุ่นนี้ดูแลง่ายนะครับ อะไหล่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมเครื่องก็เป็นเครื่อง4สูบนะครับ สีสวยงามเลยนะครับผม ท่อไอเสียอยู่ด้านบนนะครับ body สวย ทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ทีนี้ก็ระบบไฟส่องสว่างให้ดูแพรสวยๆเลยนะครับผมแพร control พิกัดอยู่พานทองชลบุรีนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถขุดนะครับเข้ามาทดลองขับได้นะครับคันนี้ PC 60-7 คันนี้ 439,000 บาทครับ 439,000 บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับท่านใดมองหาอยู่เข้ามาดูเข้ามาชมได้ทดลองขับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมส่งให้คุณลูกค้าได้ทันทีนะครับผมหรือไม่สะดวกมาดูสินค้านะครับอยากดูรูปภาพและวิดีโอการทดลองขับก็ทักฝ่ายขายเราเข้ามาได้เลย 061-696-0160 ครับผม คันนี้นะครับผมอยากดูตรงไหนก็เม้นบอกได้นะครับคุณลูกค้าพิกัดก็อยู่เส้นบ้านบึงพานทองนะครับ30เราก็มีนะครับ3ตันเป็นยันมา VO นะครับ30ตัวนี้มีลายยักษ์พร้อมครับแท็กเหล็ก 289,000 บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับคันนี้สนใจก็ติดต่อมาได้เลยยันมาก็เป็นรถตลาดนะครับ เป็น control น้ำมันแล้วนะครับผมเบาะสภาพเดิมนะครับคันเร่งตัวบังคับใบดันดูแลง่ายนะครับผม มองหารถใช้งานในสวนนะครับใช้งานในไซต์งานต่างๆนะครับคุณลูกค้าก็ สามารถเข้ามาจับจองมาซื้อคันนี้ได้นะครับคันนี้ก็ทำงานดีทำงานคล่องตัวนะครับ ยันมารูสลักสภาพเดิมนะครับ boom arm ยาวสวยเดิมเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือลายแยกนะครับต่อหัวแยกนะครับหัวสว่านต่างๆนะครับต่อได้เลยตัวนี้ คุณกีนะครับไซส์ ขนาด กระทัดรัดนะครับคล่องตัวในการใช้งานทำงานที่แคบนะครับต่างๆตอบโจทย์ได้ดี ครับคุณลูกค้าแท็กเหล็กนะครับทนทนนะครับผมซ้ายขวาขับนิ่มขับง่ายนะครับเดินซ้ายเดินขวาคล่องตัวใบดันความกว้างอยู่ที่1 เมตร 50 เซนนะครับคุณลูกค้าเครื่องเป็น3สูบ เครื่องเป็นยันมาแล้วนะครับผมก็เครื่องยันมาเดิมๆนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นปั๊มนิ้วนะครับ สนใจก็ เข้ามาทดลองขับได้นะครับผม พร้อมส่งให้ทันทีนะครับทั่วประเทศไทยครับลูกค้าสนใจ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับตรงนี้ก็แบตเตอรี่นะครับผมเปิดมา หม้อแบตถังน้ำมันดีเซลต่างๆ เหมาะนะครับผมกับงานในสวนนะครับในไซต์งานต่างๆนะครับขนย้ายง่าย ไม่ยุ่งยากเลยคันนี้แล้วก็ที่สำคัญ ดูแลง่ายด้วยสำหรับแบรนด์ยันมานะครับเป็นที่นิยมอยู่แล้วในตลาด ลูกค้านะครับมองหาอยู่กับราคา 289,000 บาทบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถใช้งานนะครับผมมาจับจองกันได้เลยนะครับซื้อตอนนี้คุ้มมากๆนะครับราคาถูกแล้วเราก็มีส่วนลดให้เยอะมากๆนะครับ ถัดมาเป็นคันต่อมาเป็นโคมัสุ PC 38 นะครับตัวนี้ อาร์มยาวพิเศษนะครับคุณลูกค้าตัวยาวอาร์มยาวพิเศษเลย จะสังเกตได้ว่าเทียบกับยันมานะครับผม boom arm ยาวกว่าประมาณสัก 50 เซนได้นะครับ ตัวนี้ 50 เซนหรือเกือบเมตรหนึ่งเลยนะครับ boom arm ยาวมากบุ้งกีเดิมนะครับคันนี้มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะครับ Offset Boom สไลด์ได้นะครับ ซ้ายขวา งานที่แคบนะครับ งานในไซต์งานนะครับผมเวลาหมุนตัวคล่องตัวมากๆนะครับผม control น้ำมันแล้วนะครับคันนี้ ท่านใดมองหาอยู่ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับผมมาทดลองขับได้นะครับ ซื้อตอนนี้เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับคันนี้ 3.8 ตัน สวยๆเลยนะครับ กระบอกสวยเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ สภาพดี แท็กเหล็กแท็กยางนะครับ ตัวนี้แท็กยางแท็กยางแท็กเหล็กเปลี่ยนได้นะครับ แท็กยางสภาพสวยเดิม แล้วก็ใบดันความกว้าง อยู่ที่เมตรกว่าเช่นเดียวกันนะครับ control น้ำมันนะครับ ขับง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยาก control อยู่ชุดเดียวกันทั้งหมดเลย ไม่ต้องแบบว่า เอื้อมมือไปจับนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ control ระบบควบคุมต่างๆ แล้วก็คันเร่งอยู่ด้านหลังนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ตัวบังคับผ่านดัน แค control จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ใต้เบาะ เฟรมหนาครับผม เครื่องเดิม3สูบนะครับ เปิดมา ให้ดูเครื่องดีกว่านะครับ เครื่องสวยๆ กิ๊บๆเลยครับ ตัวนี้3สูบ แห้งๆแบบนี้เลยครับ เครื่องสวยแห้งดีเลยนะครับ กิ๊บๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าซื้อได้ทันทีเลยนะครับผมไม่อยากให้พลาดเลยนะครับลูกค้า 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไลน์นี้ได้ของถูกไปเลยนะครับคุณลูกค้า สภาพสวยๆ รถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ตรงนี้ก็ถังน้ำมันดีเซลครับหม้อแบตเตอรี่ โคมาสุรถตลาดนะครับ ดูแลง่ายอะไหล่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมแล้วก็การใช้งานระบบต่างๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถหัดขับได้โดยง่ายเลยนะครับ คันนี้ 279,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ฝ่ายขาย 061-696-0160 นะครับผม คันต่อมาเป็น Kobelco SK 55C คันนี้ก็ 5.5 ตัน บุงกีใหญ่นะครับผมบุงกีใหญ่ตัวนี้จะสลักใหญ่ขึ้นมาเป็น 45 มิลแล้วนะครับผมงาน ทำงานไวนะครับกว่าคัน PC 38 นะครับคุณลูกค้าซึ่งจะได้ขนาดใหญ่กว่า boom arm แต่ boom arm นะครับตัวนี้บอกได้เลยว่ายาวเท่ากับ PC 38 เลยนะครับเพราะว่า PC 38 เป็น arm ยาวพิเศษคุณลูกค้าได้คันนี้ไปได้ boom arm ยาวเท่าคันนี้เลยบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะครับคันนี้ ราคาเพียง 79,000 ลูกค้า คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ 5.5 ตันเป็นโกเบโก้ก็รถตลาดเช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ก็พิมพ์นิยมยอดนิยมนะครับ ตู้เก๋งด้วยนะครับผม boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้สบายนะครับ คันนี้ได้ลาย piping ไปพร้อมนะครับผมต่อหัวแยกนะครับผมแยกพื้นคอนกรีตต่างๆนะครับ พื้นคอนกรีตก็คือแยกถนนแยก พื้นคอนกรีตต่างๆ ได้นะครับ ผมแยกถนนได้เลยนะฮะ ตักขึ้น 6 ล้อได้งานคีบไม้ต่างๆคันนี้มี การ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผม การ์ดกันกระบอกไฮดรอลิก แท็กเหล็กนะครับผมสภาพสวยเดิมใบดันมีให้คุณลูกค้าเช่นเดียวกัน ตู้เก๋งภายในกว้างๆนะครับ control น้ำมันภายในสวยงามเลยนะครับคันนี้ เบาะนะครับมีที่วางแขนมีที่พักแขนสีสันเดิมๆนะครับผมโกเบ55 5.5 ตันนะครับ สนใจเข้ามาดูได้นะครับผมทดลองขับได้นะครับ ปั๊มนิ้วนะครับคันนี้เครื่อง4สูบ งานไวนะครับกำลังแรงดีเยี่ยม ส่งให้ฟรีนะครับผม คันนี้โกเบ SK 55C นะครับ ท่านใดมองหาอยู่ขนาด 5.5 ตันคันนี้ ได้รุ่นตลาดนะครับราคาเบาๆไปเลยครับ 379,000 บาทครับ 379,000 บาทนะครับผม มองหาอยู่นะครับผมจับจองมาได้เลยมีคันเดียวนะครับโกเบ55นะครับคุณลูกค้าถัดมานะครับมาดูเป็น ซูมิโตโม่ครับ SH85UX ครับตัวนี้ บอกราคาเลยครับ 189,000 บาท 189,000 บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับราคาถูกที่สุดเลยตอนนี้ ไซส์ขนาด 3 ตันนะครับ arm ยกสูงมากๆอันนี้คือยกลอยให้คุณลูกค้าได้รับชมเลย body แข็งแรงทนทานแน่นอนเครื่อง Isuzu 3 สูบนะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆเครื่องทนนะครับแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ น้ำมันดีเซลนะครับผมดูแลง่ายนะครับท่านใดที่เป็นมือใหม่อยากได้รถขุดเล็กๆสักคันหนึ่งแต่ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับราคา 189,000 บาทคุณลูกค้าคุ้มที่สุดเลยนะครับผมซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผมฝ่ายขายนะครับ 061-696-0160 นะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะครับที่เราพาชมพารีวิวนะครับผม สามารถจับจองเข้ามาได้เลยนะครับฝ่ายขายเรารอรับสายและพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับผม อยากซื้อรถขุดนะครับติดต่อมาได้เลยครับ 0616960160 นะครับ 0616960160 นะครับพิกัดอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีเพื่อนก็บอกเพื่อนได้เลยมีพี่บอกพี่ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดรถขุด นำเข้าราคาไม่แพงแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมสวัสดีครับ